ครับท่านสมาชิกที่ เข้าไลน์เก่านะครับใช้ไม่ได้นะครับให้ โทรมาหาอาจารย์หรืออาจารย์ก็ได้นะครับ จะทำไลน์ให้นะครับทำไลน์ให้นะเพราะว่าเบอร์เก่าใช้ไม่ได้แล้วจะโละแล้วครับยกเลิกแล้วนะครับไอ้092 769 022 0202นั้นก็จะยกเลิกแล้วครับ094 769 0202จะยกเลิกแล้วนะครับนะ ให้ท่านโทรเบอร์เก่านี้แหละครับโทรเบอร์นี้มานะเพราะว่าอาจารย์จะยกเลิกเบอร์นี้เพราะว่าทำลายไม่ได้นะครับโปรดทราบนะท่านจะพิกถ้าดูทางช่อง YouTube อยู่นะครับ ให้โทรมาหาอาจารย์นะครับคืนนี้นะคืนนี้นะครับคืนนี้ 2 ทุ่มขึ้นไปนะครับถึงจะว่างนะครับนะจะได้ดึงเข้าไลน์นะครับนะ ดึงเข้าไลน์ถ้าท่านมี ID ไลน์ เดี๋ยวอาจารย์ทำไป ID ไลน์ให้ครับเบอร์ใหม่นะเบอร์ใหม่ไม่ให้เบอร์โทรครับเพราะว่าเบอร์โทรนี้จะให้เป็น คนอื่นรบกวนนะครับนะเดี๋ยวโดนบล็อกไลน์อีกนะครับ เบอร์ให้ ID ไลน์พอนะครับ วันนี้มาตามสัญญาท่านสรุปโค้งสุดท้ายแล้วนะครับท่านจะพลิกนะ สรุปโค้งสุดท้ายแล้วนะฮะ หลักหน่วย3สูตรบอกแล้วไม่ตรงกันไอ้สูตรนี้ นะครับ3สูตรนี้ได้5ตัวเดียวโคโลเห็นไหมครับ งวดที่แล้วได้2นะครับอ้าวสูตรที่2นี่มันตรงกันไอ้นี่ก็ได้2งวดที่แล้ว อันนี้ก็ได้2งวดนี้ไปคนละทางเลยครับอันนี้ได้0นะ อันนี้ได้0นะอันนี้ก็ไม่เคยผิดเหมือนกัน เดินยาวตั้งแต่863มายังไม่เคยผิดเลยหลักหน่วยตัวเดียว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 นะครับ งวดนี้ได้0ตัวเดียว อันนี้ตั้งแต่863เหมือนกันอันนี้บางทีก็ได้2ตัวบางทีก็1ตัวนะครับอันนี้ตั้งแต่863มาก็ไม่เคยผิดเหมือนกันนะครับ เนี่ยต้องมีสูตรผิดละไม่รู้ว่าสูตรไหนผิดหรือจะผิดบทก็ไม่รู้ <laughs> นะครับนี่ นะครับอันนี้ได้5อันนี้ได้0นะครับอ้าวมาดูนี้ที่ท่านรอคอย วันที่15เปิดนะครับนะหรือว่า5จะมา <laughs> ระหว่าง0กับ5มันตัดตัวตายตัวแทนแล้วครับหรือไม่5ก็0นะอาจารย์บอกว่าแต่อันนี้จะแหกคอกเลยว่าไอ้นี้ ที่ท่านรอคอย มาตลอดนะครับที่ท่านรอคอยนี่ตั้งแต่21มาตัวเดียวมาตัวเดียวเหมือนกันหลักหน่วย มาตลอดนะครับมาตลอดนะอันนี้สูตรอาจารย์นี้แน่นอนนะครับตัวเดียวมาตัวเดียวนี่หน่วยแล้วไม่มีสำนักไหนมีด้วยสูตรนี้นะครับนะบอกไว้ก่อนท่านบอกไม่มี เพราะว่าของท่านเองเลยไม่มีทุกสิ่งทุกช่องมีก็เอาจากนี้ไปแหละไม่มีนะครับแอนงวดนี้งวดที่แล้วได้อะไรครับ ได้2ตัวเดียวโคโลตรงกันหมดนะ งวดนี้ไปคนละทางเลยเห็นไหม วันนี้ได้9ตัวเดียวท่านจะพลิกเห็นไหมไปคนละทางเลย ถ้าใจจริงอาจารย์ชอบ0กับ5นะ ของเขามา9ตัวเดียวนี่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนด้วยได้9ตัวเดียวโคโลเลย อันนี้ได้4วันแล้วไอ้นี้ได้52อันนี้ได้2อันนี้ได้5ตัวอันนี้ตัวเด่นนะครับอันนี้หลักหน่วยออก52เลยหรือมา49เลยนะ มาล้มกระดานเลยนะ49ท่านจะมาชิก อันนั้นได้4อันนี้ได้9เดี๋ยวเทียบดูนะ อันนี้หลักหน่วยอยู่แล้วอันนี้ไม่ร้อยก็10นะครับ หวยออกอะไรครับ2 1เลยอันนี้ได้1อันนี้ได้2 2 1เลย เห็นไหมครับอันนี้ได้4อันนี้ได้3ออก4 3เลยมันก็ดีนะอันนี้ได้8อันนี้3มาคู่โต๊ด8 3อันนี้ได้9อันนี้ได้9ออก0 9อันนี้ได้7อันนี้ได้9ออก7 9เลยนะครับอันนี้ได้0อันนี้ได้0ออก0 0เลย อันนี้ได้7อันนี้ได้7ออก7 7เลยอันนี้ได้9อันนี้ได้4ออก9 4เลยนี่ยังเคย9 4นะท่านจะพลิกนี่9 4วันนี้ ได้6อันนี้ได้3ออก6 3เลยอันนี้ได้7อันนี้ได้7ออก8 7อันนี้ได้7อันนี้ได้7ออก2 7อันนี้ได้3อันนี้ได้8ออก3 8 8อันนี้ได้9อันนี้ได้9ออก0 9อันนี้ได้5อันนี้ได้2ออก5 2เลยเหมือนงวดที่แล้วนะอันนี้ได้5อันนี้ได้2ออก5 2อันนี้ได้3อันนี้ได้2ออกคู่โต๊ด3 2คู่โต๊ดนะมาคู่โต๊ดวันนี้ได้6อันนี้ได้6ออก4 6อันนี้ได้2อันนี้ได้4ออก2 4เลย อันนี้ได้5อันนี้ได้2ออก5 2เลยวันนี้ถ้า4มา9มาก็เป็นไม่คู่เงินก็คู่โต๊ดแล้วไปหาอีกตัวหนึ่งมาใส่ <laughs> หาอีกตัวหนึ่งท่านจะมาชิกหรือว่า0กับ5มาตัวยัดไปเลยนะครับ หรือว่า0กับ5มาตัวนี้อันนี้ก็ไม่เคยผิดตั้งแต่2 1มา หัวจานี้นามเนี่ยและไม่มีใครมีแล้วก็ไม่มีสูตรนี้ยังไม่มีใครมียังไม่กระจายนะครับนะไม่มีนะครับสูตรนี้มัน9นี่มันได้9ท่านจะพลิกไม่เหมือนใครเลยด้วยนะ9ตัวเดียวโคโลเลยมันจะออกอะไร เดี๋ยวพรุ่งนี้รู้ <laughs> หวยวันเสาร์เลยมันจะ9อะไรเนี่ยนะครับหรือจะหาย <laughs> มันก็เปลี่ยนไปได้ ไอ้นี่ได้0ไอ้นี่ได้5นะอันนี้ได้0ไปคนละเทือคนละแนวคนละโปกเลยเนี่ย นี่3สูตร3แนวหรือว่ามันจะมา3ตัวเลยท่านจะพลิกหรือว่าอันไหนหลักหนึ่งจะไป หลักไหนหลักหนึ่ง9นะ เดี๋ยวจะจับเดี๋ยวจับให้เผื่อมันมาอย่างละตัวเนาะ เท่ากับ4590แล้วตัวเด่นในนี้ตอนนี้ ต้องมีสูตรไหนสูตรหนึ่งผิดอ่ะเพราะหวย3ตัวมันอยู่ในนี้นะครับ ถ้าไม่ผิดนะมันจะอยู่นี้ไม่รู้ว่าสูตรไหนจะผิดนะก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าสูตรไหนจะผิด นะหรือจะเอาตัวไหนนี่อันนี้ได้5อันนี้ได้0อันนี้ได้4ได้9แล้ว อย่างน้อยก็อย่างน้อยก็มา2ตัวเอาว่างั้นเนี่ยนะ แต่ผิดสูตร1 ล้านเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันเลข4ตัวแล้วเนี่ยมันต้องผิดสูตร1 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับนะ แต่ใจจริงอาจารย์ชอบ5กับ0นะ ชอบ5กับ0ส่วนตัวนะครับ5กับ0นะครับ5กับ0อ่ะนี่สปป.ลาว เดี๋ยวให้ก่อนนะเดี๋ยวไม่ทันนะครับนะให้ไปก่อนเลยนะครับนะใครมีปากกาก็เจ็บไปเลยนะครับนะเดี๋ยวมาสรุปให้นี่งวดที่แล้วก็เข้าเต็มๆนะ91เข้า91มันออก1934นะครับเข้าตัวนี้ไปฟัน3นะครับ แต่หวยพวงก็เข้าอ่ะวันนี้ไม่ได้หวยพวงนะครับให้ไปเลยนะหวยลาวนะครับใครสนใจหวยลาวก็นี่เลยที่วันนี้นะครับเย็นมื้อแรงนี่4กับ9ฟัน4ตัวเดียวโคโลเลยนะครับให้1 4 3 4 6 4 8 4แค่นี้เองนะไม่ได้ให้เยอะ4ชุด3ตัว3ชุดนะนี่นะครับ ฟัน64ไปเลยนะครับ64เลยเย็นนี้นะครับ64 764 864 964นะคะนะแคปไปเลยหวยลาวนะครับนะใครชอบหวยลาวก็ด่วนเลยนะครับด่วนจ๋าเป็นนีจ๋าเลยนะครับเนี่ยอ่ะมาตามไว้รัฐบาลไทยนะครับรัฐบาลไทย นะครับมาสรุปให้แล้วนะครับนะ เยอะหน่อยแต่เน้นอ้าวมั่นใจ9 0เลย นะครับมั่นใจอาจารย์เอา9ไว้หลัก10เลย <laughs> ครับกลัวก็กลับด้วยนะครับไม่รู้ว่าสูตรไหนจะไปหลักหน่วยสูตรไหนเป็นหลักสิบเพราะหลักหน่วย3สูตรไปคนละแนวคนละทางเลยนะครับนะนี่ ให้แล้วครับ390 490 590ฟัน0กับ9ฟัน0ตัวเดียวนะครับ ตัวรองก็คือเนี่ยฟัน0ตัวเดียวก็ ถ้า0มาก็90 10 40 60 70 80นะถ้า0มานะครับเอาที่0เป็นหลักว่างั้นเนี่ยนะครับเอา0หลักหน่วย ระหว่าง9กับ0อาจารย์มั่นใจ0นะ9กับ0ระหว่าง0 0 5 9นะแต่ใจมั่นใจฟันให้เลย0ตัวเดียวโคโลเลย นะ ก <coughs> ลัว9ไปหลัก10นะ พอบังคับ10หน่วยมันเป็น8กับ9มาตัวหนึ่ง เดี๋ยวลงไม่ทันนะครับ8กับ9มาตัวหนึ่งนะงวดนี้บังคับ10หน่วยนะครับนะบังคับ10หน่วย8กับ9ก็เลยว่าถ้ามาก็ ไม่80 90นี่การ80ไว้ด้วยนะครับนะเพราะว่า8กับ9บังคับ10หน่วยเดินยาวเหมือนกันนะเดินตั้งแต่843นะยังไม่ผิดเลยนะ8กับ9 2ตัวมา1ตัว ก็เคยให้ไปหลายงวดแล้วนะ ให้มา 4-5 งวดแล้วนะ2ตัวมาตัวเนี่ย8กับ9นะงวดนี้8กับ9นะครับ8กับ9มา1ตัว ข้างบนนะครับนะ8กับ9แล้วก็5กับ0มา1ตัวด้วยนะครับนะ จริงๆ8กับ9ยิง5กับ0ตัวนี้น่าสนมากน่าจะมี3ชุดนี้ ไม่เข้าชุดไหนก็ชุดหนึ่งแหละ390 490 590นะครับ3ตัวนี้ไม่เยอะนะ แต่2ตัวเยอะหน่อยนี่วางศูนย์ยาวเลยวางเลยจริงๆถ้า9มาไปยิงอะไรก็1 4 7 6 9 2นะเพราะมันไม่มีศูนย์ เพราะหลัก10สูตรแม่ไม่มีศูนย์นะครับนะ ถ้า0มาน่าจะเป็นหน่วยกลัว9ตัวนี้เป็นหลัก10พอหลัก10 1 4 7 6 9 2นะครับ1 4 7 6 9 2มีขาด20ตัวเดียวที่ไม่ได้วางนะครับเพราะ2มีตำหนินะก็เลยเอาอะจริงๆต้องวาง2นะที่ก็เลยเอา8กับ9มา1ตัวก็เลยเอา8วาง9วาง ให้ถ้า8กับ9ไม่ผิดจะ2ชุดนี้ท่านจะผิด80หรือ90นี่แหละนะครับนะนี่ ข้างล่างนี่เด่น8กับ9ฟัน9แต่ตัวนี้นะเผื่อมาด้วยกัน8 9 9 8ฟัน9นะ90 93 94 95นะครับนะนี่ฟัน9ตัวเดียวข้างบนฟัน0กับ9ฟัน0ข้างล่าง8กับ9ฟัน9นะครับนะนี่ขอให้โชคดีมีชัยนะครับ พรุ่งนี้มื้ออื่นนี้นะครับเพราะพรุ่งนี้อาจารย์ก็ไปร่วมเดินทางไปร้อยเอ็ดไปทำบุญกับ พระอาจารย์นะครับ พระอาจารย์ หลวงพ่อนะครับที่บ้านนะครับไป พระครูนะครับเดินทางไปร้อยเอ็ดพรุ่งนี้ครับนะ กลับก็ไปบายนู่นแหละครับแต่คืนนี้ทันอยู่นะครับ ไอหวยสายด่วนคงตอนพรุ่งนี้เช้านะครับสายด่วนนะสายด่วนชุดเดียวนะครับนะว่าจะตรงในนี้ไหม อันนี้คือสรุปให้แล้วนะครับนะคิดอย่างดีแล้วชอบก็เอาไม่ชอบก็ผ่านนะครับนะถ้าก่อนอื่นก็คำเตือนเช่นเคยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูอีกสูตรนี่เป็นข้อมูลนี้ให้เผื่อความมั่นใจนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับช่องนี้จัดขึ้นมาเป็นแนวทางไว้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเราไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นและขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องนาทีทองนะครับมีสูตรหนึ่งให้ท่านมั่นใจนะ ลงไม่ทันนะครับเดี๋ยวจะให้ดูเข้าๆก่อนนะครับนี่ หลักร้อยก็เดินดีนะ ส่งมาเมื่อกี้นี่เองนะครับหลักร้อยก็เดินดีนะอาจารย์ที่นำส่งมาเมื่อกี้นี้นะครับ เลยก็ สวยงามดีท่านจะวิกนะตั้งแต่665มาก็ยังไม่ผิดเลยนะ หลักร้อยนะครับ3ตัวมา1ตัวนี่65ก็มา6นี่อันนี้ก็มา9อันนี้ก็มา0เข้าตลอดนะครับเดินยาวเลย หลายสิบงวดนะครับหลายสิบงวดเหมือนกันงวดนี้ นี่หลักร้อยอีกศูนย์อีกแนวหนึ่งนะครับอีกแนวหนึ่งนะครับนะ งวดที่แล้วนี่ไง816ก็มา8งวดนี้149 149หรือว่า149หลักร้อยหรือว่าจะเป็นตัวนี้แต่ตัวนี้เลขดังแน่นอนเลขมงคล <laughs> เลขมงคลตัวนี้ก็อั้นหลายงวดเลยนะนี่1ถ้า149ก็เป็น4นะครับเป็นน่าจะเป็น4เพราะ3 4 5มาตัวหนึ่ง เคลียร์3หลักอะ แล้วก็4 5 6มาตัวหนึ่งจริงๆเป็น4กับ5มา1ตัวนะครับ นี่ให้เน้นชุดนี้กับชุดนี้นะครับนะ4กับ5น่าจะมาตัวนึงนะครับ นี่หลักมาชน4หลักร้อยด้วย และอีกสูตรหนึ่งก็ไม่มี 1นะหลักร้อยมันเหลือถ้าสูตรนี้เข้าหลักร้อยนะเหลือ4กับ9แค่นั้นแหละนะครับ ที่มาบังคับร้อยหน่วยมันจะเป็น7901บังคับร้อยหน่วย พอดี มีศูนย์นี่ ระหว่างเขาให้9หลักหน่วยมาอาจารย์ยังชอบ0นะ ต้องกลับด้วยนะครับ0990กลับด้วยนะครับเพราะว่าไม่รู้9หลักหน่วยหรือ9หลักสิบก็ไม่รู้นะครับบางทีหลักหน่วยมาตลอดหลักสิบมาตลอดบางทีก็ พลิกล็อกเฉยเลย10เป็นหน่วยหน่วยเป็น10เป็นได้นะหลายครั้งแล้วเป็นอย่างนั้นนะครับถ้าหลักเป๋งๆอะยากนะครับบางที10กลายเป็นหน่วยหน่วยกลายเป็น10เฉยก็มีนะควรกลับนะครับตัวนี้ควรกลับนะ0990นะครับนะ แล้วก็นี่ควรกลับ ตัวเน้นๆนะครับนี่เน้นๆนะครับนะ เน้นๆคือ9080นะครับอันนี้ก็ ระวังเผื่อ4ตัวเดียวมาก็40ได้นะครับแต่หวยน่าจะมีขี้ตัวหนึ่งนะข้างบน แต่สีอาจารย์เล็งไว้0990เนี่ยนะครับนะ แค่นี้ก่อนครับขอให้โชคดีเมื่อ อื่นนี้ขอให้โชคดีมีชัยทุกท่านนะครับคิดสมดังปรารถนาทุกท่านด้วยบารมีครูบาอาจารย์นะครับหวยสปป.ลาวให้ไปแล้วเด้อเมื่อกี้ให้ไปแล้วใครดูไม่ทันก็นะครับดูไม่ทันก็ดูอีกรอบนึงนะครับนะนี่หวยสปป.ลาวมือแรงนี้นะครับ4 6ฟัน4ตัวเดียวโคโลเลยนะครับเนี่ยขอให้มันหมานเหมือนวันพุธเช่นเคยนะครับขอให้โชคดีมีชัยสวัสดีครับ